สวัสดีครับ มื้อนี้มาเสนอเมนู ต้มน่องไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับ เริ่มแรก เราก็ต้มน้ำให้เดือดครับ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะครับเนาะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดครับ ระหว่างช่วงรอ เราก็จัดเตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ก็คือใบบักขามอ่อน เอาออกมาเทใส่น้ำครับ ล้างใบ ล้างขี้ฝุ่นมันออกครับผม ก่อนสิเอาลงไปในหม้อเนาะ อุปกรณ์บ่มีหยังหลายครับ นี่แหละครับ ส่ำที่เห็นนี่ล่ะ กล้องอาจจะบ่ชัดเนาะ บ่ทันมีขาตั้งกล้อง เฮ็ดกินหลังเลิกงานครับ เลิกงานมา ก็แวะซื้อพวกเครื่องปรุง แล้วก็วัตถุดิบเนาะครับเนาะ ส่วนน่องไก่ผมซื้อมาไว้แล้วเนาะครับเนาะ แช่ไว้ในตู้เย็นครับ รอสักพักครับ ให้น้ำเดือดแห้งๆ แล้วก็ใส่เกลือนะครับเนาะ ใส่ลงไปจักหน่อย นี่ครับ บรรยากาศเฮ็ดกับข้าวหลังห้อง ส่วนอุปกรณ์มีหยังแหน่ เดี๋ยวสิถิ่มไว้ท้ายคลิปเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ว่ามีหยังแหน่ หลักๆ ก็บ่หลายดอกครับ มีน่องไก่ ใบมะขาม ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะครับเนาะ แล้วก็กระเทียมนำครับ ใส่กระเทียมนำ ดับคาวไก่ เพิ่นว่าดอกว่า แต่ว่าเฮ็ดสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ เฮ็ดกินแบบเรียบง่าย บ่ต้องมีหยังหลายครับ ครับ ขั้นตอนนี้ก็ทุบกระเทียมใส่เนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นอาจจะซอยเนาะครับ บางคนเพิ่นอาจจะตำใส่กับครก แต่ว่าของผมตำบ่ได้ครับ ช่วงนี้ก็คนก็อาจเข้าห้องเพิ่นก็มานอนแล้วเนาะ บางคนก็นอน เลยบ่กล้าตำ เดี๋ยวเขาเจ้าคงสิด่า เลยใช้มีดทุบเอาครับผม ทุบก็บ่แม่นใช้มีดนะครับ ใช้มือล่ะครับ เอามีดรองซื่อๆ จากเบิ่งในคลิปก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะใส่สองกีบสามกีบแต่ว่า ผมเป็นคนมักกินเนาะกินกระเทียมผมก็สิใส่เบิดหัวเลย สูตรของผมเอง ก็สิมีพริกแห้งเนาะครับเนาะเพื่อความเผ็ด ผู้มักใส่ก็ใส่ครับผู้บ่มักก็ บ่ต้องใส่หลายครับ นี่ครับ น่องไก่ เตรียมมาไว้แล้วสองน่องครับ ประมาณห้าน่องเนาะครับเนาะเฮ็ดกินเมื่อคืน แต่ก็เหลืออีกอยู่เอาไว้เฮ็ดกินมื้อใหม่นำ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็รอเนาะครับเนาะ รอให้เนื้อไก่สุกๆเปื่อยๆให้กับบ่โดนหรอกครับคราวเดียว รอคราวเดียวเพราะว่า น่องไก่มันมีแต่น่องเนาะ ต้มถูกความร้อนคราวเดียวมันก็เปื่อย สามารถเฮ็ดกินได้ครับ ซุผู้ซุคน ปิดฝาหม้อครับ เพื่อความ ร้อนให้มันร้อนเร็วๆเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิต เข้ามาในเมือง เฮ็ดกับข้าว ก็นั่งรอไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็ เอามาเตรียมครบไว้เบิดแล้วเนาะ รอแต่ปรุง ย้ำอีกเทื่อนะครับเนาะนี่คือการเฮ็ดเมนู ต้มน่องไก่ใส่ใบบักขามอ่อนครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับ นี่ครับ อันดับแรกเนาะคนมาเฮ็ดงานในชีวิตเมืองกรุง หม้อกระทะไฟฟ้า ขาดบ่ได้เป็นเด็ดขาดครับสำหรับคนที่ ชอบทำอาหารเนาะ เพราะว่า ในตึกเขาบ่ให้ ใช้เตาถ่านเนาะครับเนาะ ต้องซื้อเตาไฟฟ้ามาไว้ เครื่องปรุงก็น้ำปลาครับ ผงชูรสหรือผงนัวก็ได้ครับ แล้วก็เกลือครับ นี่ครับ มีประมาณนี้นะครับ สามอย่างสี่อย่าง ใบมะขาม ใบกะเพรา ใส่แล้วแต่มักเลยครับ ผู้มักส้มก็ใส่หลาย ผู้บ่มักส้มก็ใส่น้อยหนึ่ง รอต่อไปเนาะครับเนาะ รอไปสักพักก่อน เดี๋ยวสิมีวิธีปรุงให้เบิ่งอยู่ครับ เบิ่งติล่ะครับ ควันอายทวดๆ ความร้อนของหม้อ เปิดบ่สุดเด้อครับนี่ เปิดครึ่งเดียว นี่ก็นั่งซอยพริกรอครับ เพื่อจะเอาพริกลง เพิ่มความเผ็ด เบิ่งติครับ น้ำเดือด เฮ้ย สุดยอดของเมนูครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกที่ซอยไว้ ใส่ลงไปเบิดเลย ใส่หลายแหน่เนาะครับเนาะ ผมก็พอกินได้แหน่ กินเผ็ด ต้มแซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆครับ เสียอย่างเดียวครับ เป็นข้าวสวยนะครับ แต่เป็นข้าวเหนียวบ้านเรานี่ อีแซ่บอยู่ครับ ผมว่าผมมักกินข้าวเหนียวนะ นี่ครับ ใบกะเพรา ซื้อมาจากตลาด เด็ดออกมาเลย ใส่ลงกันกับใบมะขาม เพราะว่าเราต้องล้างมานำเนาะ ซื้อมาเราบ่รู้ว่ามีเศษดินเศษหยังบ่ เอามาลงมาใส่น้ำเนาะ ล้างทำความสะอาดออกครับ เด็ดออกมาเลย อันนี้ก็หม้อก็เดือดได้ที่แล้วครับ น่องไก่ก็สุกแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันน่องบ่ใหญ่เนาะ มันสุกง่าย ผู้มักก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮ็ดบ่ยากดอกครับ แต่ ผู้มักง่ายก็เฮ็ดง่ายง่ายก็ ซื้อผงพวกต้มยำเนาะ แต่ตรงนี้ผมเฮ็ดแบบ บ้านบ้านครับ อุปกรณ์บ่หลาย ถ้าบ่มีใบบักขามอ่อนเฮ็ดจั่งใดเนาะ ใส่บักขามเปียกก็ได้ครับ ขามเปียกบ่ต้องใส่หลายเนาะ มักความส้มก็ ผู้อยากแต่งสีสันแหน่ก็ ใส่มะเขือเทศครับ แต่ว่าผม บ่ใส่เนาะ ผม เฮ็ดแบบ บ้านบ้านเลย กินง่ายง่าย จะใส่คนอร์ต้มยำมันก็สิ จั่งใดล่ะ เฮ็ดดู๋เนาะครับเนาะ มันกินดู๋ ต้มยำต้มยำนี่ ก็เลยลองเฮ็ดแบบ บ้านบ้านอีสานอีสานเราเบิ่ง นี่ครับ ระหว่างรอ เด็ดใบกะเพราก่อนครับ เพื่อที่จะเอาใส่ช่วงสุดท้ายเนาะ ตอนที่เราปรุงเราหยังแล้ว ก็จั่งสิเอาใส่ มันก็บ่ค่อยหอมดอกครับ ใส่เพื่อดับคาวนำ ใบอันนี้ก็ได้ เพื่อ ยามซดมันสิออกร้อนคอเนาะครับเนาะ ผู้ เคยเฮ็ดกินก็สิรู้ว่าใส่ใบกะเพรา มันสิเป็นแนวใด ผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่ครับ แต่ว่าผม เฮ็ดตามใจผมอะ แบบสไตล์ของผมเนาะ บ่ได้เอาแบบเป๊ะเป๊ะ แบบ ตามตำรับตำราปานใด คือเฮ็ดในสูตรของผมเองนะ หอมครับหอม นั่งท่าอยู่นี่ หอมห่วยห่วยขึ้นมาเลย นี่ครับบ่ต้องใส่หลายครับ ใส่ เพราะมีกลิ่น หอม ของใบกะเพราออกมาเนาะ ผู้มักกินก็ใส่หลายหลายครับ ผมใส่เพื่อความหอม นี่ครับ พริกที่ผมใส่นี่เป็นพริกแห้งนะครับเนาะ ซื้อมาจากตลาดคือกัน เลิกงานมาครับ แวะตลาด นี่ครับ ในถ้วยนี่มีน้ำนะครับนั่น แช่ไว้ครับ แช่ไว้ล้างไว้ แต่ผมก็ล้างแล้วครับเทื่อหนึ่ง เอามาล้างน้ำหลังห้อง นี่ก็เอาลงมาเด็ดออกใส่น้ำในถ้วยครับ ล้างอีกเทื่อหนึ่ง พร้อมกับใบบักขามอ่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปิดฝาไว้ครับ รออีกจักหน่อยครับ หมุนฝาครับ เห็นรูบ่ครับ รูน้อยๆ ไอความร้อนมันออกครับ มันปลิวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวสิถูกจ่ม นี่นะครับเนาะ ระหว่างรอครับ รอปรุง ผงชูรส น้ำปลานี่นะครับ เครื่องปรุงบ่หลายครับ เป็นเมนูที่เฮ็ดกินง่าย สามารถเฮ็ดกันได้ซุผู้ซุคนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ความแรงของไฟ นี่ครับ เริ่มปรุงแล้วครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาอย่าใส่หลายเด้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใส่เกลือลงไปเนาะครับเนาะ เราก็ใส่พอประมาณครับ แล้วก็ค่อยซิม ตามด้วยผงชูรสครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่นั่นที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็ผมผสมกับผงรสดีเนาะครับเนาะ ชูรสผสมรสดี ผู้มักหลายก็ใส่หลายครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ ผงนัว แล้วก็คนจักหน่อยครับ ซิมครับ เพื่อให้รู้รสชาติเนาะว่าต้องเพิ่มหยังแหน่ แต่บอกไว้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าต้มน้ำช่วงแรกๆ ที่ใส่เกลือลงไป อย่าใส่น้ำปลาหลายเด้อครับเด้อ กันความเค็ม <laughs> ผมก็ใส่หลายเติบอยู่ เกลือช่วงแรก ผมก็เลยสิใส่บ่หลายน้ำปลาเมื่อกี้นี้ แต่ว่าต้องรอซิมอีกจักหน่อยครับ นี่ครับ ใบบักขามอ่อน ใส่ลงไปเลยครับ ปรุงแล้ว ใส่เลย ปรุงครับ ใบเขียว มันสิส้มคักครับ ซดร้อนๆ มันสิมีแฮงครับ กินแล้วไปอาบน้ำบัดนี้ นอนสบาย นะครับ สองจิตสองใจครับ ว่าสิใส่เบิดบ่ทีแรก ใส่ไปแล้วมันสิล้นหม้อเนาะ ก็เลยรอให้มันยุบลงก่อน ถืกความร้อนยุบลง นี่นะครับ หน้าตา เดี๋ยวสิถ่ายรูปนิ่ง ภาพนิ่งให้เบิ่งอยู่ครับ มันสิอยู่ท้ายคลิปเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันเอาครับ รวมท้ายคลิปทุกอย่างครับ ภาพตอนทำแล้วกับส่วนผสมของต้มน่องไก่ใส่ใบบักขามอ่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลองซิมเบิ่งครับ ใส่หลายเมื่อกี้ย้านมันเค็มครับ เพราะว่าเราใส่เกลือนำครับ ก่อนช่วงแรกๆ อาจจะเห็นเนาะ ช่วงต้นคลิป นะครับ ใส่อีกหน่อยครับ บ่นัว บ่นัวเนาะครับเนาะ อันนี้ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วแต่ผู้มักครับ นี่ครับ ถ้ามันบ่ทันนัว บ่ทันนี่ก็เพิ่มลงอีกจักหน่อยครับ ครับ น่องไก่ตลาด โลละ 80 ครับ ได้มาครึ่งโล ประมาณ 10 น่องนี่แหละครับ แต่แบ่งเฮ็ดเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้ เฮ็ดเบิดมันสิหลายเนาะครับ กินผู้เดียว แล้วก็ครับ ลืมบอกครับ อีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นวิถีอีสานบ้านเราแท้ๆ นี่ เพิ่นสิใส่ปลาแดกเนาะครับเนาะ ปลาแดกนี่ก็คือปลาร้าครับ ปลาแดกนี่ก็คือปลาร้า อันเดียวกันนะครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ถ้าเฮ็ดอยู่แถวบ้านเรา แถวบ้านนอกเรา ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่ ใส่แทนน้ำปลานะครับ บางคน ปลาแดกนี่ มันสิออกให้หอม นัวครับ แล้วล่ะครับ นี่แหละครับ หน้าผู้เฮ็ด น้ำบ่ทันอาบครับ เลิกงานมา นี่ครับ <coughs> หน้าตาก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ ต้มน่องไก่ใส่ใบบักขามอ่อน นะครับ นี่ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ นี่ครับ ท้ายคลิปเนาะครับ สามารถรับชมกันได้ ก็มีแค่นี้แหละครับ เมนูต้มน่องไก่ใบมะขามอ่อน ขอบคุณครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.